ไม่จะแบบว่า อะไรมันก็เป็นหนูไปหมดไงทั้งที่แบบ
แต่ตอนนี้ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วลูก
เขาเฉลยแล้วว่ามันว่าแบบเออเป็นใครอะไรเงี้ยแต่ก่อนที่จะเฉลยอะไรเงี้ยอะไรมันก็เป็นเราไปหมดเราก็เลยแบบเบื่อและแพนิคหนูก็ขึ้นด้วยไง
อืม
ให้โรควิตกกังวลหนูอะหมอให้หนูกินยาทุกวันใช่ไหมเขาก็รู้แล้วแหละว่าเป็นใครอะไรเงี้ย
เออ มันนะลูกใครทำไงก็ได้งั้นมัน มันไม่เป็นความจริงที่อย่างเดียว ยกมือสาธุโมทนา จะไปจองเวรจองกรรมลูกไม่ใช่เราก็ไม่คือไม่ใช่เราลูก
อืมเนี่ย เออกำลังจะไปส่งพ่อนะพ่อกำลังพี่เป๊กกำลังมาส่งกลับจากโรงพยาบาล เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งพ่อละ
พอกลับวันนี้เลยนะ
ใช่ใช่
เรากินข้าวแกงไหลป่ะเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเล่นงานวันนี้สองงาน
ไม่ต้องไปคิดอะไรลูก ไปทำไงได้งั้นนะลูก
อ่า
มันไม่ใช่ตัวเราคือไม่ใช่ตัวเรา นั่นแหละตัวก็ถามไม่แฝง โถทาอนุลงไม่ตื้นไง
อืม เพิ่งตื่นเมื่อคืนไปงาน กินยาเป็นนิกด้วย
อืมกินนะลูกกินทุกวันไม่ต้องไปเครียดเรื่องงานเนี่ยไปทำเยอะ
มันก็หลับ
งานเฉพาะงานแสดงเราก็เยอะแยะแล้ว